ไทเทลหลักวันนี้ก็จะเป็นว่าส่งออกไทยฟื้นแล้วจริงหรือยังนะครับ เพราะว่าเมื่อวานส่งออกก็บวกมา สองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลองคุยกับก้องเลยดีกว่า สวัสดีครับก้อง
ครับสวัสดีครับพี่มน
อ่ะ เริ่มเลย ส่งออกไทย
ครับ
จริงไหมตัวเลขเซอร์ไพรส์ตลาด เพราะทุกคนน่าจะคิดว่าติดลบ
แต่จริงๆเราก็มองว่าช่วงช่วงหลังๆเนี่ยไตรมาสสี่มันจะเริ่มบวกนะเพราะว่าจริงๆเพราะว่าฐานซะมากกว่าว่าฐานของปีที่แล้วเนี่ยช่วงปลายๆปีเนี่ยมันค่อนข้างต่ำเราก็เลยเห็นว่า
อืม อืม
ตัวเลขมันกลับมาบวกนะครับแต่ว่าอ่ะอย่างน้อยมันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะว่า
อืม
มันติดลบมาสิบเอ็ดเดือนติดเนี่ยเดือนที่สิบสองมันเริ่มกลับมาบวกแล้ว
อ่า
มันก็อาจจะทำให้เราก็อาจจะมีความหวังว่ามันอาจจะเห็นบอททอมไปแล้วหรือเปล่านะครับผมว่าอย่างน้อยช่วงเนี่ยจากนี้ไปถึงปลายปีเนี่ยเราก็จะเห็นตัวเลขที่ที่ค่อนข้างดีขึ้น
อืม อืม
นะครับก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างบวกในช่วงไตรมาสสี่นะครับ
อืม
แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะในสไลด์ในหน้าถัดไปนะพี่มนต์ ก็คือเหตุผลหลักๆเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลจากเรื่องฐานด้วยผมวงไว้เนี่ยคือตัวเลขของปีที่แล้วนะครับสิงหาปีที่แล้วเนี่ย
อ๋อ อืม
มันก็เป็นฐานที่ค่อนข้างต่ำแล้วถ้าเราดูเนี่ยตุลาจะขึ้นมาสูงนิดหน่อยแต่ว่าหลังจากนั้นไปเนี่ยไปจนถึงมกราเลยเนี่ยมันจะเป็นฐานที่ต่ำมากนะครับเราก็อาจจะเห็นตัวเลขกลับมาเป็นบวกในหลัก
อืม อืม
ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันในช่วงหลังๆของปีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้ามองในแง่ตัวเลขมันก็อาจจะรู้สึกดีขึ้น
อืม
นะครับว่าอ่ะมันมันมันเห็นตัวเลขบวกไม่ได้ติดลบหนักๆ
อืม
ห้าหกเปอร์เซ็นต์ เหมือนช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาละ
อืม
นะครับมันก็น่าจะทำให้ sentiment มันมันเริ่มดีขึ้นแต่ว่าถ้าเรามองภาพนี้เนี่ยจริงๆถ้าดูเป็นเลเวลจริงๆเนี่ยไอ้ส่งออกเดือนล่าสุดสิงหาคมเนี่ยมันก็ไม่ได้โตอะไรดีมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้สูงมาก
อืม อืม
นะครับมันก็เท่าๆกับหลายเดือนที่ผ่านมาแหละถ้าดูเป็นค่าเฉลี่ยเนี่ยก็คือตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเป็นต้นมาเนี่ยส่งออกมันเหมือนไม่ได้โตเลย
อืม ครับ
นะเลเวลโดยเฉลี่ยเนี่ยมันก็ทรงๆมาตลอด
ถ้าเป็น trend line มันก็เหมือนจะเป็นเส้นเกือบตรงเหมือนกันใช่
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันมีสัญญาณที่มันฟื้นตัวหรือเปล่าก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับ
อืม แต่คนก็ตื่นเต้นแล้ว เพราะว่ามันจากติดลบมันก็เป็นบวกนิดนึงก็ยังดี
อ่าอย่างน้อย ใช่ว่า แล้วแต่ว่าเราจะมองในในแง่ดีหรือแง่ร้ายนะครับแต่ว่าผมว่าระยะยาวมันก็อาจจะยังไม่ได้
อืม
confirm ว่ามันฟื้นขนาดนั้นถ้าเราไม่ได้เห็นไอ้ยอดส่งออกมันมันโตขึ้นมาได้จริง
อืม โอเค
ๆนะครับ ถ้าดูในรายสินค้ามันก็มันก็มีข้อดีบ้างว่าไอ้พวก
อืม
รถยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนรถยนต์ต่างๆเนี่ยโตดีมาต่อเนื่องสองเดือนละนะครับ
อ่า อืม โอเค
แล้วก็พวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็กลับมาโตค่อนข้างดีนะครับก็ก็เป็นสัญญาณว่าอ่ะมันก็เป็นอุตสาหกรรมน่าจะเป็นอุตสาหกรรมหลักของเรา
อืม อืมอืม
ซึ่งมันก็เห็นการฟื้นตัวละ
อืม
นะครับแต่ว่าก็ต้องดูว่ามันฟื้นได้ต่อเนื่องขนาดไหนเพราะว่าอ่าบางบางบางคนเขาก็มองว่ามันเป็นการ
อืม
restocking นะครับเดี๋ยวในหน้าถัดไปเนี่ยเราจะเห็นว่า
อืม
ประเทศที่ เราส่งออกไปได้ดีๆตลาดที่โตดีๆเนี่ยมันเป็นอเมริกากับญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับ
อ๋อ โอเค
มันก็อาจจะมี อ่าเรื่องของการว่าเขาเขาขายสินค้าไปจนหมดแล้ว
อืม
นะครับก็ต้องมีการนำเข้าไปใหม่
อืม
นะครับก็ต้องอันเนี้ยนำเข้าไปใหม่เนี่ยมันก็ต้องดูว่ามันชั่วคราวหรือว่ามันมันยั่งยืนก็ต้องดูที่ยอดขายของฝั่งนู้นว่าเขาขายดีหรือเปล่า
อืม อืม
นะครับถ้าเขาขายดีเนี่ยเขาก็อาจจะมีนำการนำเข้าต่อเนื่องแต่ว่าถ้าเขาขายไม่ดีเนี่ยไอ้นำเข้าไปแล้วเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะกลับมาหยุดชะงักได้เหมือนกัน
อืม อืมเพราะถ้า restocking จริงมันเหมือนจะเป็น one shot เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ครับก็อันนี้แหละก็ต้องก็ต้องจับตาดูเหมือนกันเพราะว่าก็อย่างที่บอกคือถ้าดูเป็นยอดส่งออกจริงๆเนี่ยมันยังไม่ได้ฟื้นมาก
อืม อืม อืม
นะครับ ก็เลยแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือตัวดุลการค้าเราเนี่ย
อืม
แต่ก่อนเราก็คงจำได้ประเทศไทยมันเกินดุลการค้ามาตลอดนะครับแต่ว่าตั้งแต่ช่วงหลังๆเนี่ยตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาใช่ไหมนักท่องเที่ยวมันหายไป
อืม อ่า อืม
นะครับส่งออกก็ไม่ดีซบเซาเนี่ยดุลการค้าเราติดลบมาโดยตลอดนะครับแล้วก็จะเห็นว่าตั้งแต่
อืม อืม
สองพันยี่สิบสอง
อืม
เนี่ยติดลบต่อเนื่องแล้วก็ลบค่อนข้างเยอะด้วย
อืม
นะครับปีนี้ก็ฟื้นมาหน่อยแต่ก็ยังอยู่ในโซนที่ติดลบ
อืม
นะครับเดือนล่าสุดดีหน่อยกลับมาบวกได้นิดนึงปริ่มๆน้ำนะครับแต่มันก็เป็นสัญญาณที่ที่ไม่ค่อยดีเหมือนกันว่ามัน
อืม อืม
พื้นฐานของเศรษฐกิจเนี่ยมันดูดูเปลี่ยนเหมือนกัน
อ่า
ก่อนหน้านี้เนี่ย ดุลการค้าเราเราเป็นบวกตลอดก็คือเราได้เงินทุนต่างประเทศเข้ามาในประเทศตลอดนะเวลาจะกู้เงินเวลาจะลงทุนอะไรมันก็ง่าย
อืม อ่า อืม
นะเพราะว่าเราเหมือนมีเงินที่มันโฟลว์เข้ามานะพร้อมที่จะลงทุนพร้อมที่จะ
อืม
มามาซื้อเวลาเราขายบอนด์เวลาเรากู้เงินสภาพคล่องในประเทศมันก็จะดี
อืม อืม
นะครับแต่วันนี้มันก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีว่าอ่าอย่างที่เราเห็นเรื่องค่าเงินบาทด้วยที่เมื่อเช้าพี่หมดก็คงคุยไปแล้วว่ามันอ่อนเนี่ยผมว่ามันก็เป็นอีกอีกสาเหตุหนึ่งว่า
ใช่ อืม
ดุลการค้าดุลบัญชีเดินสะพัดเราเนี่ยไม่ค่อยดี
อืม
นะครับมันก็มันก็ทำให้มันเป็นเงินที่มัน ซื้อนำเข้าส่งออกเนี่ยโฟลว์โดยทั่วไปเนี่ยมันเป็นโฟลว์ที่ไหลออก
อืม
โดยส่วนใหญ่
ครับ
นะครับแล้วปัญหามันคือปีหน้าเรามีแผนจะกู้เงินเยอะด้วย
อ่ะ
ใช่ไหมฮะเรื่องงบประมาณต่างๆแจกเงินดิจิตอลหมื่นบาท
อืม
หรือไอ้นโยบายอุดหนุนค่าไฟ อุดหนุนราคาพลังงานพวกนี้
อืม
มันมันใช้เงินเยอะ
ใช่
ทั้งหมดนะครับแล้วก็
อืม
กระตุ้นการบริโภคอุดหนุนพวกนี้เนี่ยมันเป็นการกระตุ้นการนำเข้าด้วย
อืม
นะครับ
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าเรา
โอเค
สมมุติราคาน้ำมันเนี่ยเราไป subsidize ราคาดีเซลเนี่ย
อืม
มันก็แทนที่ราคามันแพงคนก็จะใช้งานน้อยลง นะครับเราไปอุดหนุนให้ราคามันมันต่ำลงในการบริโภคเนี่ยมันก็ไม่ได้ชะลอลงไม่ได้สะท้อนไอ้กลไกตลาดที่มันควรจะเป็น
อ๋อ อื ม อ๋อโอเค
นะครับ นำเข้าก็ก็แย่นะเพราะว่าถ้าเราดูรูปนี้เนี่ยจะเห็นว่าช่วง ที่ ไอ้ยอดดุลบัญชีเดินสะพัดเราดีมากๆเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงอย่างปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ช่วงนู้นนะครับมันเกินดุลประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ
อืม
จี ดีพีเลย
อืม อืม
นะครับเยอะมากนะครับเพราะว่าอันนั้นมันมีสิบห้า สองพันสิบห้า สิบหกเนี่ย
อืม
มันมีแรงบวกทั้งจากด้านท่องเที่ยว นะครับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเพิ่งเริ่มบูมตอนนั้นมีมีหนัง
อ๋อ อืม
ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วที่เขา มีหนังเรื่องนึงแล้วมันดังมาก
อืม
คนจีนก็เลยแห่มาเมืองไทยกลายเป็น destination อ่าใช่ใช่
เหมือนจะชื่อ Lost in Thailand อ่า
นะครับตั้งแต่เนี่ยสองพันสิบสี่แล้วคนจีนก็ทะลักมาเต็มเลยนะครับ
อืม อืม
อันที่สองราคาน้ำมันลงจากร้อยไปสี่สิบเหรียญ
อ่าโอเค
เราก็เลยนำเข้าน้ำมันน้อยลงอีก
อืม
เป็นเป็นตัวเงินนะครับ ก็เลยกลายว่าทั้งสองแรงเนี่ยมันทำให้ดุลบัญชีเดินสะพัดเรากลับมาบวกแล้วก็บวกเยอะตั้งแต่นั้นมาเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันกลับกันทั้งสองขาเลยนะคนจีนก็ยังไม่มาสักที
อืม อืม
นะครับน้ำมันก็กลับมาเก้าสิบเหรียญจ่อๆจะไปร้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้
แพง อืม โอเค
นะครับมันก็เลยเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเนี่ยแหละแล้วก็อนาคตเราก็ดันจะกู้เงินเยอะใช้เงินเยอะอีกในขณะที่เงินมันไม่ได้ไหลเข้าเหมือนแต่ก่อนละ
อืม อืม
นะครับก็เลยมันก็เป็นสะท้อนที่ค่าเงินบาทอย่างที่เราเห็นนะครับอ่อนมากนะครับ
อืม
จริงๆถ้าจะพูดถึงค่าเงินบาทเนี่ยมันก็อาจจะอ่อนไปกว่าพื้นฐานที่ที่เราคำนวณนิดหน่อย
อืม
นะครับเราคิดว่าช่วงปลายปีก็ควรจะสัก สามสิบห้าจุดห้า ถึง สามสิบหก
อืม
นะครับแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่มันยังมีความไม่แน่นอนเยอะนะแผนการใช้เงินแหล่งเงินทุนจะมาจากไหนใช่ไหมครับแล้วก็ Credit Rating Agency ต่างๆก็จ่อจะ downgrade ด้วย
อืม
มันก็อาจจะ justify ว่ามันมันอ่อนกว่าที่ที่โมเดลมันคำนวณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้มีถึงแม้มันจะดูอ่อนมากกว่ามากกว่าตัวเลขมากกว่าโมเดลแต่ว่าผมว่าไอ้ที่จะแข็งกลับมาเนี่ย
ครับ
sentiment มันคงยังไม่ได้
อืมโอเค
นะครับ
อืม
เนี่ยโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าส่งออกปีนี้ก็ยังหดตัวนะครับเรายังมองทั้งปีเนี่ยติดลบ
อืม
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแต่ว่าก็ดีขึ้นอย่างที่บอกเนี่ยแปดเดือนแรกเนี่ยลบ สี่จุดห้า
ครับ
เพราะฉะนั้นครึ่งช่วงช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นบวกละ
อ๋อโอเค อืม
งั้นทั้งปีเราก็จะเห็นตัวเลขที่มันติดลบน้อยลง นะครับ
อืม
แล้วก็ปีหน้าเราก็จะมองว่ามันก็เริ่มน่าจะฟื้นตัวได้นะครับอาจจะบวกได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า
อืม โอเค
นะส่งออกก็ถ้าโดยเทรนด์เนี่ยมันก็จะเริ่มทยอยดูดีขึ้นเรื่อยๆอย่างช้าๆนะครับ
อืม อืมอ๋อเพราะอ๋อแปดเดือนแรกเอ๊ะเดี๋ยวนะช่วงก่อนหน้านี้คือสี่จุดลบสี่จุดห้า
แปดเดือนแรกคือ สี่จุดห้า
โอเคอ๋อบวกขึ้นมานิดนึงมันก็เลยยังไม่
ยังไม่บวกยังไม่เทิร์นกลับมาเป็นบวก
ชดเชยโอเค ก็มองว่าลบสามจุดห้าสำหรับทั้งปี
ทั้งปีใช่ครับ
นี่ก็คือคำนวณไว้แล้วว่าช่วงไตรมาสสุดท้ายจะดีขึ้นแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าคือมันมันมันจากฐานนี่แหละนะครับแล้วก็ไอไอการยอดยอดขายเนี่ยไอยอดยอดส่งออกเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะโตมากนะแต่ว่าฐานมันต่ำก็เลยเห็นตัวเลขกลับมาเป็นบวก
โอเค อืม อืม โอเคแล้วเมื่อกี้ก้องแตะไปแล้วเรื่องของที่อาจจะต้องกู้เงินเพิ่มปีหน้าเนี่ย
ครับ
คำถามก็คงเป็นว่า จริงๆกู้เงินถ้าต้องกู้เลยห้าแสนล้านจริงๆเนี่ย มันมันมันโอเคใช่ไหมกับเศรษฐกิจเราหรือว่ามันมันเอ่อทำได้คงทำได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าผลกระทบเนี่ยมันจะมีอะไร
โอเค อ่าฮะ
ไหมอ่ะคือคือคนก็เริ่มงงว่าเอ๊ะกู้ขนาดนี้มันจะไม่มีไม่มีข้อเสียหรอ ไปมองกันข้อดีตลอดว่าจะช่วยเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ แต่ผมว่าตอนนี้ตลาดก็ก็มองเป็นข้อเสียนะ
อืม
<laughs> พอพอมีข่าวมาเรื่อยๆเนี่ย ทั้ง bond yield ทั้งค่าเงินทั้งตลาดหุ้นเนี่ย
ใช่ไหม อืม โอเค
มันก็ตอบรับในเชิง
มันเริ่ม react แล้วไง
negative หมดนะครับแทนที่ตอนแรกเราหวังว่ากระตุ้นการบริโภคยอดขายมันจะดีขึ้นเนี่ย
อ่า ใช่ใช่
แต่ว่าตลาดหุ้นหรือตลาด เงินต่างๆเนี่ยมันมองไปข้างหน้าระยะยาวกว่านั้นนะครับ
อืม
ดีปีเดียวแต่ว่าแย่ไปอีกหลายปีเนี่ยตลาดก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืม อืม
แล้วจริงๆคือถ้าเรามองว่าแจกเงินดิจิตอลหมื่นบาทเนี่ยมันห้าแสนหกหมื่นล้านใช่ไหมสามเปอร์เซ็นต์ของ
อืม อืม
จี ดี พี
ครับ
นะครับ ถ้า เอ่อความจริงมันคงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ on top ของ ของงบประมาณเดิมทั้งหมด
อืม
นะครับ มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เขาเจียดมาจากงบประมาณเดิม
โอเค
มาช่วยไอ้ห้าแสนหกหมื่นล้านเนี่ยแหละ
อ่า
ถ้าเราสมมุติว่ามันสักประมาณสักครึ่งหนึ่ง
อ่า
นะครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะต้อง มีอีกนิดนึงอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องกู้เพิ่ม
อืม
นะเป็นเป็นการขาดดุลเพิ่มเติมเข้าไป
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะคาดหวังได้จากแวตจากภาษีอะไรที่เวลาอัดเงินเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีเงินภาษีที่มันกลับมาถ้ามันหมุนได้หลายรอบตามที่เขา
อ๋อ อืม ครับ
คาดการณ์นะครับเพราะเนี่ยถ้าสมมุติ ประมาณโดยโดย conservative หน่อยว่ามันจะ มันมันจะ เจียดเงินจากงบประมาณเดิมมาสักครึ่งหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
ตัว ดุล ดุลการคลังเราเนี่ย
อืม
มันจะขาดดุลเพิ่มอีกสักประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับก็จะทำให้ งบปีหน้าเนี่ยอาจจะขาดดุลสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
อืม
ซึ่งซึ่งเยอะมากนะครับซึ่งซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ปกตินะปกติเนี่ยขาดดุลสัก
อืม อืม
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ก็เรียกว่าหนักแล้วนะในในประเทศอย่างประเทศไทยเนี่ย
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ถ้ามันขาดดุล ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จริงนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือดุลบัญชีเดินสะพัดดุลการค้าเราไม่ได้เป็นบวกเยอะๆเหมือนแต่ก่อนเนี่ย
อืม
ไอการขาดดุลเพิ่มขึ้นเนี่ยแหล่งเงินมันก็จะเริ่มดูดูมีปัญหาดูตึงขึ้น
อืม อืม
นะเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือถ้าจะกู้เงินเพิ่มเนี่ย มันจะต้องใช้ ต้องขายบอนด์ให้ให้ต่างชาติเข้ามาซื้อ
อืมอืม
เพิ่มขึ้นนะเพราะว่า
อืม
สภาพคล่องในประเทศเนี่ยมันอาจจะไม่พอ
อย่างที่เขาว่าจะกู้แบงก์รัฐอย่างเงี้ยมันทำได้จริงไหม
มันทำได้ครับมันทำได้แต่ว่าจริงๆเนี่ย คือคือพูของเงินเนี่ยมันก็เป็นพูเดียวกัน
อ๋อโอเค
ใช่ไหมเพราะว่าไปกู้แบงก์รัฐมันก็จะไปแย่งจากคนอื่นที่เขาอยากมีแผนจะกู้
อืม
สุดท้ายมันก็ต้องมีใครสักคนที่อาจจะกู้จากต่างประเทศหรือว่า
อืม
มันก็จะอาจจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า นโยบายภาครัฐเนี่ยมัน crowd out การกู้เงินของเอกชนก็คือภาครัฐเนี่ยเอาเงินไปใช้หมดเลยเอกชนไม่มีเงินจะใช้สุดท้ายเนี่ย
อืม อืม
ผลบวกต่อ จี ดี พี ที่คาดว่าจะได้มันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้มากเท่าที่ควร
อืม
นะครับ
อืมโอเค แล้วอย่างที่ก็เมื่อเมื่อกี้ก็บอกถ้าสมมติว่ามันมันไป ทำให้แบบติดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เงี้ยแต่ว่าแต่ว่าอ๋อแต่ก้องเคยพูดไปแล้วว่าไอ้ที่เขาให้เนี่ยบางทีมันไม่ได้เป็นการไปต่อยอด
ใช่ใช่
ใช่ไหมเป็นลักษณะของการจะ delay หรือว่าเรียกว่าเรียกว่าใช้ก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็หยุดใช้ทีหลัง
ใช่ มันอยู่ที่ว่าเขาเอาไปใช้ทำอะไรใช่ไหมครับถ้าเกิดอ่ามันไปใช้สิ่งที่มันมันรั่วไหลเยอะๆ
อืม
อย่างเช่นสมมติซื้อมือถือเครื่องหนึ่งเนี่ยไอ้
อืม
value added ในเมืองไทยมันอาจจะมีมีน้อยมากเลยใช่ไหมครับหรือว่าอ่าเอาไปซื้อของที่จำเป็นต้องซื้ออยู่แล้วนะครับ
อืม
ซื้อทิชชู่ไว้เก็บไว้บ้านเลยอีกปีนึงไม่ต้องซื้อเนี่ย
อืม อืมอืม
มันก็เหมือนการทำให้ มันไม่มีผลบวกเท่าไหร่กับเศรษฐกิจ มันทำให้ไอ้การ manage stock เนี่ยมันวุ่นวายด้วยซ้ำไป
อืม
ใช่ไหมครับ ก็ก
โอเค็
อยู่ที่ว่าซื้อแล้วทำอะไรมันหมุนได้กี่รอบอย่างที่อย่างที่รัฐบาลเขาพยายามจะบอกว่ามันหมุนได้หลายรอบนะครับ
อืม อืม อย่างนี้ก็เหมือนกับมุมมองเราก็ไม่ค่อยบวกกับนโยบายนี้เท่าไหร่
ก็ผมว่าก็คงต่อถ้าถ้าตามตามข่าวที่ออกมาตอนนี้มันอาจจะ
อืม
ตอบคำถามยากว่ามันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะยาวได้ได้อย่างไรนะครับ
อืม อืม อาจจะได้ระยะสั้นจริงๆอย่างที่บอกโอเคแล้วค่าเงินบาทล่ะเห็นตอนนี้มันสามสิบหกจุดสี่จะไปจุดห้าเนี่ย
ใช่ครับ อืม
อ่ะมองเป็นข้อดีหรือข้อไม่ดีเอาจริง
อ่า ผมคิดว่ามันก็ ข้อดีมันก็ก็อย่างที่เราทราบกันก็คือมันก็จะช่วยส่งออกช่วยท่องเที่ยว
ๆอืม
ซึ่งเราก็ต้องการให้มันฟื้นเหมือนกัน
อืมอืม
นะครับผมมองว่าเน็ตแล้วเนี่ยมันก็มันก็เป็นข้อดีนะพี่มนต์เพราะว่าอ่าอย่างน้อยถ้าเรามีปัญหาเรื่อง
อืม
อ่าส่งออกท่องเที่ยวที่มันไม่โตเนี่ย
อ่า
แล้วเงินบาทมันอ่อนมาเยอะคนก็จะมีความอ่าอยากมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นนะต้นทุนก็จะถูกลง
อืม อืม
แล้วถ้าเราดูช่วงหลังๆเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ย เวลาบาทอ่อนเนี่ยมันส่วนมากมันจะเป็นเพราะดอลลาร์แข็งซะมากกว่า
อืม
เพราะว่าอ่ะเฟดส่งสัญญาณ hawkish จะขึ้นดอกเบี้ยเยอะ มันก็เหมือนกับบาทอ่อนเนี่ยแต่ก็อ่อนตามภูมิภาค
อืม
แต่ช่วงเดือนหลังเนี่ยมันอ่อนจริงๆแล้วคืออ่อนจากตัวบาทเองด้วยเทียบกับภูมิภาคเราก็อ่อน
ใช่ <chuckles> เดือนหนึ่งแบบสามห้าไปสามหกเร็วมาก
ใช่ใช่ครับ ทีนี้พอเทียบกับภูมิภาคเราก็อ่อนด้วยเนี่ย
อืม
มันก็จะช่วยด้านด้าน competitiveness
อืม
ด้านความสามารถในการแข่งขันสินค้าส่งออกเราก็จะดูถูกลง
อืม
มาเที่ยวเมืองไทยก็จะถูกลง
อืม
ซึ่งก็ก็คงเป็นข้อดีนะครับ ข้อเสียมันก็อาจจะทำให้อ่ะสินค้านำเข้ามันแพงขึ้น
อืม
เงินเฟ้อมันอาจจะเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ
อืม
แต่ผมคิดว่าด้วยเงินเฟ้อเราปัจจุบันมันไม่ได้สูงมากจนเป็นปัญหาเนี่ย
อืม โอเค
อ่อนก็ยังก็ยังคิดว่าเน็ตแล้วเนี่ยดีกว่าแข็ง
อืม โอเค งั้นคำถามสุดท้ายกนง.ประชุมวันนี้
ครับ
ก็เนี่ยหนังสือพิมพ์ก็เริ่มบอกว่าอยากให้ขึ้นดอกเบี้ยอะไรเงี้ยเอาจริงๆมุมมองกล้องว่าไงบ้าง
<chuckles> ผมผมคิดว่าก็ไม่ไม่น่าจะไม่ควรจะขึ้นแล้วนะครับ
อืม
ถ้าดูสถานการณ์ปัจจุบันที่อ่าเราก็ เราก็การเติบโตมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับอ่าอย่างที่บอกก็คือเงินเฟ้อมันก็ไม่ได้ดูเป็นปัญหามาก
อืม อืม
เหมือนประเทศอื่นนะครับ อาจจะมีเรื่องค่าเงินบาทอ่อน ซึ่งก็อย่างที่คุยกันเมื่อกี้เนี่ยความจริงถ้าอ่อนแล้วเน็ตมันดีกับเศรษฐกิจมากกว่าเนี่ยผมคิดว่าแบงก์ชาติก็คงยังไม่ต้อง
อ่า ใช่ อืม
concern
อืมมันไม่ได้ช่วยเรื่องเงินไหลออกใช่ไหมการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย
เอ่อ ก็อาจจะมีบ้างนะครับผมว่าแต่ว่าคือถ้าถ้าพูดว่าขึ้นดอกเบี้ยเพื่อจะปิดแกลบกับข้างนอกเนี่ย
อืม อืม
มันก็ยังค่อนข้าง
<chuckles> ใช่
<laughs> ใช่
เหมือนทำตอนนี้มันแทบจะไม่มีประโยชน์ละ
ใช่แล้วก็จริงๆผมว่าอ่ะมันก็มันก็มาด้วยกันก็คือเงินไหลออกมันก็ทำให้ค่าเงินอ่อนพอค่าเงินอ่อนอ่ะส่งออกท่องเที่ยวซึ่งมันก็เป็น
อืม อืม
เป็นการนำเงินเข้าจากนอกประเทศเนี่ยมันก็จะดีขึ้น
อืม อืม อืม
นั่นก็ก็ต้องแลกกัน
อืมโอเคเดี๋ยวฝากอีกคำถามหนึ่งพอดีนึกได้เราต้องกังวลเรื่อง government shutdown ไหม ของอเมริกา
ผม ผมคิดว่าไม่ต้องกังวลนะครับ
อืมโอเค
จริงๆเนี่ยถ้าอเมริกาเนี่ยหลายสิบปีมาเนี่ย สี่สิบห้าสิบปีแล้วเนี่ย งบประมาณเนี่ยจริงๆไม่เคยผ่าน <laughs> เขามี
อืม
ผมจำตัวเลขไม่ได้แต่ว่าหลายสิบปีมากอาจจะสามสิบสี่สิบปีเนี่ยผ่านงบประมาณจริงเนี่ยแค่สี่สี่ครั้งสี่ปี
อืม อ๋อโอเค
นอกนั้นเนี่ยเขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่า continuing resolution
อืม
ก็คือเหมือนกับผ่านให้ใช้ไปก่อนให้ใช้ไปพลางเหมือนเหมือน
อ่า
<laughs> คล้ายๆบ้านเรานะแต่ว่าบ้านเราเนี่ยงบประมาณไม่ผ่านเนี่ยมันเหมือนมันออโต้เลยก็คือให้ใช้งบของปีที่แล้วไปก่อนได้
อืมอืมอืม อ่า
แต่ว่าของอเมริกาเนี่ยถ้าไม่ผ่านเนี่ยมันมันใช้ไม่ได้มันต้องไปผ่านในสิ่งที่เรียกว่า
อืม
continuing resolution ถึงจะใช้ได้อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จะใช้มาตรการแบบนี้ไอ้แบบผ่านชั่วคราวไปเรื่อยๆเนี่ย
อื ม
หลายทุกเกือบจะทุกปี
อืม
นะครับแต่ปีนี้เนี่ยไอ้ผ่านชั่วคราวก็ยังไม่ผ่านด้วย
อืม
มันก็เลยก็เลยทำให้มันก็เสียวว่าจะต้อง shutdown แต่ว่า หลายคนจะสับสนเรื่อง shutdown กับเรื่อง debt ceiling
อ๋อ
งบประมาณกับ debt ceiling เนี่ยความจริงมันเป็นเป็นคนละเรื่องกันนะครับ
อืม
government shutdown เนี่ยไม่ได้ทำให้รัฐบาลเนี่ยผิดนัดชำระหนี้
อืม
คือเขายังคืนหนี้ได้ตามปกติ
อืม
นะครับแต่ว่าใช้จ่ายไม่ได้
อืม
คือไอ้ shutdown เนี่ยเก็บภาษีได้ตามปกตินะครับแต่รายรับของภาครัฐเนี่ยมันยังคงอยู่เก็บภาษีจ่ายคืนหนี้จ่ายคืนบอนด์ที่
อืมอืมอืม โอเค
mature เนี่ยทำได้ตามปกติ
อืม อืม
แต่เขาเอาเงินออกมาใช้ไม่ได้
อืม
เพราะว่างบประมาณยังไม่ผ่าน เพราะเนี่ยถ้า government shutdown เนี่ยก็คืออ่าลูกจ้างภาครัฐบางเจ้าบางคนก็อาจจะต้องหยุดงานไม่ได้เงินเดือน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันเป็นการชะลอเศรษฐกิจ
อืม
มากกว่าแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้รัฐบาลเนี่ยมันมัน ผิดนัดชำระหนี้หรือเกิด default นะครับแต่ว่าไอ้ผลของไม่จ่ายเงินเดือนเนี่ยมันก็น้อยนะครับ
อืม อืม
แค่ส่วนหนึ่งของรัฐบาลสุดท้ายถ้างบมันผ่านก็จะคือ ไม่หมด นะครับซึ่งมันต่างกับเรื่อง debt ceiling ที่ตอนนั้นเรากลัวกันมากๆว่าอเมริกาจะโดน downgrade ถ้าเกิดมันผ่านไม่ทันเพราะว่าเขาจะ
อ่า โอเค
default
อืม
นะครับก็แยกกันเป็นคนละเรื่องกัน
อืมโอเคชัดเจนได้ วันนี้ก็ได้ข้อมูลเพียบเลยจากก้องนะครับไงขอบคุณก้องมากที่มาอัปเดตกัน
ได้เลยครับพี่มนต์
ครับ